いただきます。マキのえちゃん
อืม
มาซื้ออันนั้นเอจัง
นมแพะ
ใช่ใช่สำหรับลูกนะ
อืม
อืมแล้วก็พวกข้าวเขียว いただきます
ใช่ อืม
อุ้ยตอนนี้มา food court นะมารุกาเมจัง
อืม
มารุกาเมไม่มีที่ไทยแล้วนะ
เออใช่
ใช่ไหม
อืม
อันนี้คือแค่ฤดูนี้ oyster
อืม
อุด้ง oyster เนยนะแบบมะนาวทำมะนาวดีกว่าไหมเนาะ
ไข่ต้มอร่อยมากเลยแค่ไข่ต้มยังอร่อยเลย
เออใช่
อืม
ถ้ากาเรียกว่า oyster อุด้งใช่ไหม
อืม
oyster อุด้งเนยแล้วก็มันหวานกับอินาริซูชิ
อืม
เอจังว่าทามาโกะไข่กับชิคุวะทอดอันนี้ประมาณทอดมันปลาไหม
ใช่ อ่าใช่ใช่
ประมาณ
อืม
わからんสำคัญเลย
อืม
เมื่อกี้คนลุงวางให้เนยจัง
ละลาย
ละลายแล้วいただきます。これだ。
อ่า
うわ。オイスター。อืมไอ้จัง
อืม
ซันดีอร่อย
เหรอ
อืม
ตอนแรกจะกินเมนไทโกะ
เขาใช่เขาทอดแล้วจัง
ใช่
ไอ้จังมันจะโออิชิเลย
โอ้ยเร็วๆเดี๋ยวของไอ้จังเปียก
อ่าได้ได้ได้กินเลยกินเลยโออิชิโออิชิโออิชิ
โออิชิไหม อืม
โอเคไหม
อร่อยค่ะ
ใช่ไหม
ทอดดีอ่ะทอดแบบไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเนี่ย
ใช่ไหม
อร่อยอืมอร่อยมากค่ะ
นี่มีห้าอันแต่จริงๆเอากี่อัน
ยี่สิบ
<laughs> ยี่สิบ
บีชอบแน่นอน
อร่อยนะจริงด้วยโทษดีโทษโทษครั้งหนึ่ง
อืม
อืมดีมากごちそうさまでしたอร่อยมากไอ้จันชอบไหม
ชอบ
ดูกิโมซุป
ใช่
คิดว่ากลัวเกินไปนะ
อืม
เค็มนิดหน่อยแต่ว่าอร่อยก็เลยกิโม
อ่า
ตอนนี้ถ้าไก่จังรีบกลับไปหานัตโตจังเอ่อตัวแดงตัวดำเพราะว่าพวกเขาโอเคหรือเปล่าโอเคนะตอนนี้กงกลับบ้านนะไปรับกอล์ฟซังไอ้จัง
อืม
โอเคไหมเมื่อกี้โทรหาใช่ไหม
ใช่
อืมไปรับเขาเพราะว่าเขาวันนี้มีเวลานะ
อืม
อยากดูอ่าแดงดำอืมอ่ะครัวได้นะนี่นะ
อ่า ได้
อืมก็เลยพอดีอยู่แถวแถวบ้านเขาก็เลยไปรับใช่ไหม
อืม
แล้วก็อยู่พวกแดงดำนะตัวนะ
แล้วก็
แล้วก็ที่นั่นนะถ้าอยากแนะนำทุกคนด้วยอ่าลูกปรับมีสวนลูกปรับที่ดีรักไซเกียวโตเอจัง
อืม
อืมก็เลยอ่าพาไปกอล์ฟซันด้วยทุกคนพาไป
อืมอืม
อืม ไปสู่ลูกปรับ โอ้ใบไม้สีเหลืองสวยเนาะ สวนสาธารณะนี้สวยตัวนี้ ถ้ากาโกลฟสายจัง มากับนัตโตจันดุนเล่นครับ โอ้ยสวยอันนี้สวยมาก โอ้อันนี้สวยมากจ้ะ อ่ะいたいた <laughs> เอจันนัตโตจันโกลฟสามมาแล้วโอเค โอ้สวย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 มาแล้วสวย หนาวไหมครับ นาโตจันどうですかอืมเด็กก็เล่นนะกีฬาเพราะว่าเป็นสวนสาธารณะใหญ่ๆอีกสัก สี่ห้าวันก็จะหมดแล้วใบนี้อืม ตอนนี้นะเมื่อกี้กลับบ้านแล้วตอนนี้เอ่อตัวดำตัวแดงนอนแล้ว กินนมนัตโตจันนอนแล้ว อากาศก็ เย็นนะ
ไม่เพิ่งออกมาเดี๋ยวถ้ากลับบ้านแล้วโทรใหม่ได้ไหม
ใครใครครับใครครับ
น้องอ้อม
น้องโอมกะ
พี่อ้อมมีทำเล็บเปล่า
เอ๊ะจังน้องโอมดูดำแดงแล้วจัง อืม ใช่ใช่เด็ดแบบนี้สวย โอ้ดูแบบนี้สวยมากสวยครับ <laughs> เออ สวยสุด โอเคโอเคโอเคนาตาจังโอเคเหรอ <laughs> หูหู กลัวเด็กนิดหน่อยโอเคโอเคโอเคนาตาจังจ้าจ้าจ้า ห้าร้อยหกร้อย อ่ะこんにちはเป็นร้อยかなอันนี้เป็นร้อยอันนี้หกร้อย ก็แค่ไซส์ไซส์が違うだけですもんね。
そうそうそう。だいぶ赤くなってきて、うん。これもいい色してる。
はい。はい。
うん。味はね、一緒。
同じですよね。
うん。で、これは傷で。
はい。
好みがあるけど。
はい。
なんか、
それめっちゃ大きいですよ。せんえんのサイズ。
あのー傷もんなんよ。
はい。
うん。
でも味は全然同じ。
割と傷やのにね、
はい。
大きいしって買うてくれはっけど。
えー。
普通やったらさんびゃくえんほどそんなんでね。
はい。
傷傷があるやろ。
はいはい。
うん。はい、ありがとう。別々に入れ、入れましょうか。
あ、一緒でいいですか？一緒で。
袋。一緒で。
ゴルさん二つ？はいはい。えー、すごい。あ、確かにな。
ตอนนี้กลับมาแล้ววันนี้จะทำถ้าไก่จังก็รุสันนะทำหม้อกิมจิโอนาเบะครับก็เลยสามคนนะสำหรับอันนี้หมูชาบูห้าร้อยห้าสิบห้ากรัมพันห้าแต่จริงๆเป็นลดราคาพันสองดีครับราคาดีแล้วก็ไส้กรอกสไปซี่นะ โทฟุต้องใส่โอนาเบะด้วยแล้วก็รสชาติซุปกิมจิครับเห็ดชิตาเกะแล้วก็ผักหั่นแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ off ดีแล้วก็อันนี้ก็ลูกชิ้น octopus แล้วก็หมูกิมจิอันนี้ข้าวนะข้าวโทฟุทอดอันนี้ข้าวแบบหั่นหั่นเส้นเส้นเส้นกินแล้วดูครับทุกคนลูกพลับใหญ่ขนาดนี้ นี่ชิโร่เจ็ดอันอุ้ยลูกพลับเจ็ดอันอันนี้เมื่อกี้นะเข้าไปสวนใช่ไหม ซื้อจากคุณป้าใจดีนะ เป็นร้อยเยนร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทใหญ่อยู่ขนาดนี้ ดูนะ ไอ้นี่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  よいしょโอ้ย เจ็ดชิ้นเจ็ดชิ้น นี่ครับ เอ่อร้อยเจ็ดสิบบาทเป็นร้อยเยน ที่ร้านนะจะทำผสมอันนี้แบบทำเป็นของหวานครับถ้าก็จะทำให้ อืมตอนนี้
อ๋อ
ตัวดำ
อืม
หวี อืม อืมไฮสวัสดีครับน้องอม ครับ ใช่ทำ YouTube <laughs> นัตโตจังคุณแม่
คุณแม
แล้วก็ตั่วแดงนอนอยู่ครับ อืม
อืม
สะอาดไหม
อืมมันไม่ออกอะค่ะ
ไม่ออกใช่ไหม
เอว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆ
อืมอืมอืม
หลุดไปเองอะมั้ง
อืม
ตัวเล็ก
แต่พ่อก็ไม่ได้เป็นสีดำนี่
เออ ไม่มีแต่คนบอกไม่พอบอกใครว่าโอกาสสีดำทุกคนจะหัวเราะแบบไม่เชื่อออมพี่เอบอกแล้วว่ามันมีโอกาสสีดำ แล้วแล้วคูม้าอะ แล้วคูม้าคือสีดำนะกอบเนาะอันนั้นคือสีดำค่ะ ก็เลยเวลาใครถามนะอ้อม
ปีเลยอะ
แม่น้ำตาลพ่อน้ำตาลโอกาสมีสีดำมีแต่ว่าน้อย น้อยมากแต่ว่ามันมันมันมีโอกาสเป็นไปได้สีขาวก็มีนะอ้อมนะยังน่าจะน่าจะเดือนหนึ่งไปแล้วไหมพี่เอว่า
<laughs>
ดำ หุย
อืม
โอ้โห อืมเอาถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อืมอืมอืม
สีเหมือนกันไหมอ่ะ
あずきちゃん、ちょっと来て、あずきちゃん。
จริงเหรอคะสีเหมือนกันไหม
あずきちゃん。
น้องอ้อมเลี้ยงพี่เสือตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อันนี้ <laughs> ลูกสาวอาซึกิจัง
ปะเลี้ยงพี่เสือแต่เด็กเลยปะ
อาซึกิจัง อาซึกิจัง
อ่าแสดงว่าป้อนนมแพะใช่ไหม
ชื่อว่าอาซึกิจังสวัสดีค่ะยังอาซึกิจัง
แล้วก็พี่อ้อมป้อนนมแพะใช่ไหม
นะ กิจัง
คือเหม็นจริงกลิ่นไม่ใช่กลิ่นชิบะค่ะกลิ่นแบบน่าจะไม่ได้กินน้ำอะไรเหมือนเด็กทารกอะไร
何してんねん。あずきちゃん。あかんちゃん。ほら。うん。
อุ้ยแต่ว่าเขามีไอ้นั่นนะพี่เอเหมือนแบบว่าทำความสะอาดปากเหมือนเด็กอ่ะ
あずきちゃん。
อืมโออิตะ
あ
ไฟไหม้ที่โออิตะ
あ
เนาะที่บ้านไฟไหม้เยอะ
ああ、うん、そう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 。มีก็อันตรายนะถ้าเป็น
ๆอืม
วันนี้นะตอนนี้ทำลูกกลับใช่ไหมกินพวกด้วย
อืม
ปกติพวกออกใช่ไหม
อืม
วันนี้ถ้ากาเป็นพวกก็กิน
โอเค
แค่นั้น
มีเม็ดอ่ะ
嘘
อืม
โอ้ยไม่มีหรอあ、本当や。จริงๆไม่มีดีกว่าではแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะ
เอามีดใหญ่ดีกว่าไหม
เออดีกว่าดีกว่าあ、でも大丈夫いいよ。いち、に、さん。เม็ดออกนะย้ายไปนะ แล้วก็อันนี้ผัดกับเนยนะ
ผัดเนย
ผัดเนยใช่ลูกปรับเนาะ
อืม
全部いけるかわからへん。無理やったら、あの、カンティソン。
แต่เนยมีอันเดียวจ้ะอ๋อมีอีกอันนึง
そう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 、เก็บ
ไม่ได้
うんどうやろう。どうか。
สองครั้ง
無理かな。สองครั้งか。無理やな。
อืมน้ำผึ้ง
わや。何分分かってるよ。ちょっと水入れるか。ちょっと。
เนย นี่ดูมาจากไหนเนี่ย
ん
เมนูเนี่ย
そうやで。ดูมาจาก YouTube。
อืม
ちょっと水入れすぎた。น้ำเยอะเกินไปโอ้ยちゃんได้แล้วได้แล้ว
ใช่
เอ่อ柿のこれでね、マスカルポーネでチーズ
อืม
ディップ。
いいでしょう。これね、ハニーちゃん、マスカルポーネ。
มาสคาโปนี่
マスカルポーネチーズ。
ชีสมันเป็นชีสเหรอ
うん、หรือหรือว่าครีมชีสก็ได้
อ่าอ๋อรู้รู้รู้
もう、け、そう、全部使う計算無やし。な、うん。で、えっと、บีบมะนาวでな。マスカルポーネ収集ないじゃん。
อืม
ไปจนสุดเลยอยู่ที่คอพับแล้วก็
うん。
แดงดำ
おっぴゃ。
ตัวแดงหัวสุดอะ
อันนี้โยเกิร์ตมีน้ำตาลนิดหน่อย
ใส่โยเกิร์ต
ชีสอยู่กว่านะ
อ๋อ
あ、ヨーグルトもうちょっと少なくてもよかったかも。
เยอะเกินไป
うん、あの、そう、ヨーグルトペング、ゆくんぱい。でもいいわいいわ。
อืม
で、これをね、
อืม
つけるでしょ、ルップラップに。
อืม
ね。
อืม
で、うーん。มีเปลือกจะมาข้างนอกเลยจ้ะโอหรือแบบมันพัก
อืม
おいしい。
อืม
おいしい。えちゃん食べてみる？一個。
อืม
あれうまい？
อืมอันนั้นอร่อยอะค่ะ
どっちや？
อืม
こそれがうまい。
โยเกิร์ตแรงเกินไปจริง
そうやろ、ちょっとな。ごめんな、ヨーグルト入れすぎたな。
อืม
おいしい？
อืมอร่อยก๊อฟมาชิมแล้วอร่อย
おいしい。よっしゃ。ゴルさん。
ร้อนเนาะ
อืม
オッケー。
อร่อย
อร่อยอร่อย
おー、よかった。
ก๊อฟอร่อยนะอืม
オッケー。 <laughs>
มันเหมือนกินผัก
อืม
うん。
อะไรสักอย่าง
プアクดีนะ
อืม
プアクเลยกินプアク
มะนาวโยเกิร์ตแล้วก็เมื่อกี้
マスカルポーネチーズ。
อืมไม่ไม่นึกว่าแบบจะออกว่าอืม
อืม จะอร่อยเห็นไหม
おー、よかった。うん、กินทีหลังกินทีหลังแล้วตอนนี้จะทำโอนาเบะอยู่นะแบบนี้นะ
เออ อืม โอ้โห
รสชาติกิมจิ
เนาะ
อืมแล้วก็หมูใหญ่ๆอยู่นะหิวไหม
น้องหิวข้าวแล้ว
หิวนะ หิวครับอาหารเย็นเตรียมแล้วข้าวของชิกะเป๊ปซี่แล้วก็ลูกปรับมากี้กับโอนาเบะ
อืม
แตงกวาดองครับ
อืมจะได้กินมา
いただきますรับโทฟุไปก่อนทุกคนอืมโทฟุรับไปก่อน
นะคะวะ
タカも豆腐豆腐みんなポア豆腐ジャペンละลาย大丈夫
อืม มันต้องใช้อันนั้นขีด
あボンでもスープไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
อะไรใส่ก็อยู่จัง
ใส่เกาะพองพึงเลย
うんไม่ใช่ข้างในมีหมูอยู่
เออใส่หมูอยู่ข้างล่าง
อืม อืมนี่นะผักดองแตงกวาおいしい。
อร่อยนะ
うん。
なんかスープสองตัวดีกว่า
มันหม้อใส่ไม่ได้
อันนี้คือลูกชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ลูกชิ้นปลาหมึก
ชิ้นปลาหมึก
octopus
อุ้ยเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นลูกชิ้นในญี่ปุ่น
อืม แล้วก็กิมจิโอนาเบะก็คืออันนี้โทฟุทอดข้าวน่าจะ
อืม
ก็สอันนี้อร่อยนะโทฟุทอด
อืม
ข้าวข้าว
เห็นเต้าหู้
อืม
บีชอบเต้าหู้
อืม หน้าหนาวคือหนาวใช่ไหม ก็เลยอยากกินหม้อร้อนอืม
กินร้อน
ใช่ไหม
ๆให้ดูน้องๆไป
อืม
น้องๆทำอะไรอยู่
ซื้อหมูญี่ปุ่นมานะ
หมูอร่อย
อืมอ๋ออากุ
อาจารย์มีหมูนะ มีหมูนะ สนใจเปล่าสนใจหมูไหม สนใจไหม อืม
อืม อืมข้าวมากอร่อย
ไปลองดูดิ
น่าจังบอกว่าอะไรอร่อยครับ ออกมาไม่ได้ส่งตัวอยู่
ข้ามมาเลยไหมจัง
น่าจัง
ข้ามมา
เข้ามากินหมู
ข้ามมาเร็ว วันนี้มา
ไม่เป็นไรเข้าน้อง
มาไม่ต้องกลับไม่ต้องเฝ้าลูกมานี่มา มาสิ
<laughs> กำลังมา
กำลังจะมา
มีไทยมาอืมแบบ
คิดคิด
เออ
คิดอยู่
จาวันนี้สนุกนะ
สนุก
นะ
อ่า
กินโอนาเบะด้วยกันซื้อลูกปรับเออ
อืม
ตอนนี้นะกลางคืนแล้ว เดนจังดำจังนอนแล้ว อืม
อืม
นาโตจังก็ดีนะวันนี้แบบไปดู ใบไม้แดง
เดินเล่น
นะ โอเคนะโอเคทุกคนเจอกันคลิปใหม่ครับคลิปต่อไป อ่ะ อย่าลืมกดติดตามนะสวัสดีครับ